สุธา ปัทภี แล้วเสด็จคอยประทับ
ขอเชิญร่วมบุญ
คอยยับยั้ งเสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่
บวงสรวงยกเสาเอก พระอุโบสถวัดโพธิ์ทองนะครับ
เพื่อให้ฤกษ์ให้
อนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะครับ
ชัย ใน พิธ
ในพิธีการบวงสรว
ี เนื่องในงานมงคลวันนี้จะมีการเจริญ
งยกเสาเอก พระอุโบสถวัดโพธิ์ทอง
พระพุทธมนต์วางศิลาฤกษ์สร้างพระอุโบสถใน
อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้ก็ได้เริ่มพิธีแล้ว
วัดโพธิ์ทอง
สัมมาปณิทิจเอตัมมังคลมุตตมังบาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาลังสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานังจะสังฆโมอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัญจปานาจะสัญญโมอัมปมา
ร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันนะครับในงานพิธี
โต จะตัมเมสุเอ ตัมมัง
วางศิลาฤกษ์
คลมุตตมังภารโว
บวงสรวง ยกเสาเอก
จะนิวาโต
พระอุโบสถวัด
จะสันตุทิ
โพธิ์ทอง
จะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสวนังเอตัมมังคลมุตตมังกันติจะโสวจังสตาสมนานังจะทัสสนังกาเลนะธัมมัสสากัญจาเอตัมมังคลมุตตมังตโสจะพระมจริยังจะอริยสัจจานตัสสนังนิพพ
ตำบลห้วยทิพชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
นสันติกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุท
ขณะนี้ทางเจ้าภาพ ที่ได้ มา เป็นประธานเนาะในพิธีสวด ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับเบื้องต้นในเช้าของวันนี้วันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2566 ถือว่าเป็นวัน ดีที่สุดของพวกเราชาวบ้านโพธิ์ทอง ที่ได้มีพิธี วางศิลาฤกษ์อุโบสถหลังใหม่ ที่กำลังจะ ก่อสร้างขึ้นนะ ในสถานที่แห่งนี้ คือภายในบริเวณวัดโพธิ์ทองของเรา ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มน่าภูมิใจ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโพธิ์ทองของเราทุกท่านทุกคนทุกครอบครัว แล้วก็ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ มีท่านเจ้าภาพ ผู้ประกอบด้วยจิตศรัทธา มีความ กล้าหาญในการที่จะสละทรัพย์ของตนมา สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ โดยทั่วไปการสร้างโบสถ์นี่ถือว่าเป็นงานสำคัญงานใหญ่นะ โบสถ์บางหลังที่สร้างนี่ใช้เวลานาน 10 ปี 20 ปีเสร็จ เพราะต้องใช้ ปัจจัยเงินเนี่ยจำนวนมาก นะบางพื้นที่อยากจะมีอยากจะสร้างแต่หาเจ้าภาพไม่ได้ ก็อาศัยชาวบ้าน นะร่วมด้วยช่วยกัน หาจตุปัจจัยโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้าน ในภาคส่วนพื้นที่ ภาคอีสานของเราส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรทำนา ทำไร่เป็นบางส่วนแต่ส่วนมากก็จะทำนาแล้วก็เป็นนาปีปีละครั้ง ส่วนรายได้เสริมก็คือการไปรับจ้างการทำงานต่างๆฉะนั้นรายได้ของชาวบ้านก็ค่อนข้างจะมีจำกัด การที่จะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างอาคารถาวร วัตถุในพุทธศาสนาแต่ละ แห่งแต่ละที่โดยเฉพาะสร้างอุโบสถนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่โยม ชาวบ้าน บางหมู่บ้านนี่ ต้องดิ้นรนขวนขวายสร้าง นะใช้เวลานานเพราะกว่าจะรวบรวม ปัจจัยเงินทองมาได้ แล้วก็ สร้างโบสถ์แต่ละหลังเนี่ยใช้งบประมาณมากอย่างน้อยๆตอนนี้ก็ประมาณสัก7 ล้านเป็นอย่างน้อยหลังเล็กที่สุดประมาณ7 ล้าน นะอย่างกลางก็ประมาณ12 ล้านนะขึ้นไปฉะนั้นจะได้ แล้ววัตถุนะวัสดุก่อสร้างทุกวันนี้ก็แพงขึ้น แพงขึ้นเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเหล็กหินปูนทรายอิฐต่างๆค่าแรงต่างๆมันก็พอกพูนทวีขึ้น แต่บ้านของเรานี่ถือว่าโชคดี นะโชคดีที่มี ท่านเจ้าภาพมาแจ้งความประสงค์จำนงหมายที่จะได้ จัดงบประมาณในส่วนที่เป็นปัจจัยส่วนตัวของท่านเนาะอาตมาก็ไม่ทราบรายละเอียดมากเท่าไหร่แต่ที่ได้คุยกันกับท่านพระอาจารย์สมบัติเจ้าอาวาสท่านก็เปรยขึ้นมาว่ามีโยม มีศรัทธานะคุณโยมมีศรัทธานี่มาสร้างอุโบสถให้ ท่านก็เลยพูดติดปากว่าโบสถ์เทวดา นะโบสถ์เทวดา จริงๆแล้วเทวดาเนี่ย ก็ไปจากมนุษย์นี่แหละ ผ่านถึงมนุษย์แล้วจึงจะไปเกิดเป็นเทวดา เกิดมาเป็นเทวดาเลยไม่ได้เพราะเทวดาต้องไปด้วยบุญนะ บุญของคน ที่สร้างไว้จึงได้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่ฉะนั้นที่ท่านกล่าวว่าโบสถ์เทวดานั้นก็คงจะถูกนะ เพราะว่าถึงแม้ใจจะตัวจะเป็นคนแต่ว่าจิตใจนั้นเป็นเทวดาแล้ว นะ เรียกว่ามนุษย์เทโว มนุษย์เทโวก็คือ ตัวเนี่ย ยังเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นเทวดาแล้วมันถึงแล้วภูมิของสวรรค์ฉะนั้น ที่เรียกว่าโบสถ์เทวดานี่ก็คงจะไม่ผิดละก็ขออนุโมทนาสำหรับ ญาติโยม ทุกส่วนภาคทุกคณะเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าภาพนี่แหละท่านเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธาตลอดถึงคณะ ญาติมิตรเครือญาติแล้วก็บริวารที่ได้ มองเห็นคุณค่า มองเห็นความสำคัญ แล้วก็มองเห็นความดี ที่จะสร้างจะทำต่อกันและกัน มาเกี่ยว ญาติเป็นมิตรกัน ในพระพุทธศาสนาเรียกว่าญาติธรรม ก็ได้ชักชวนกันมาสร้างโบสถ์ที่บ้านโพธิ์ทองของเรานี่ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมยินดีของคณะชาวบ้านของเรา นะอยู่ดีๆก็มีเทวดามาโปรดมาสร้างความเจริญให้กับวัดวาอารามของเรา นะเพราะว่าวัดนี้มันเป็นเครื่องเชิดชูหมู่บ้านนะ ถ้าเรามองกันดีๆแล้วเนี่ย บ้านกับวัดเนี่ย มันเป็นของคู่กันและกันในสังคมชาวไทยของเรา ถ้าอย่างที่ท่านกล่าวเนี่ยนะ ถ้าบ้านไหน ปล่อยให้วัดวาอาราม นะทรุดโทรม ทรุดโทรมชำรุดทรุดโทรมไปไม่เอาใจใส่ไม่พัฒนาไม่ ดูแลเอาใจใส่นั่นก็บอกว่าหมู่บ้านนั้น ห่างไกลในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของธรรมะในเรื่องของความรักความสามัคคี ท่านจึงบอกว่าดูบ้าน ให้ดูที่ความสะอาด ดูราชให้ดูที่ความสามัคคี นะดูคน ให้ดูตอนผีเป็นผี ดูสตรีให้ดูที่ความละอาย ดูผู้ชายให้ดูที่ความกล้าหาญดูลูกดูหลานให้ดูที่ความกตัญญูกตเวที นะดูบ้านให้ดูความสะอาดยังไงถ้าหมู่บ้านไหน นะจัดระบบระเบียบนะถนนหนทางสะอาดสะอ้านไปมาขยะมูลฝอยมันไม่เกลอะกระไม่ รกรุงรังถนนหนทางสะอาดนั่นแสดงว่า
การบูชาเบิกหน้าดินเสาเอก วางศิลาฤกษ์เสาเอก การวางศิลาฤกษ์เสาเอกพระอุโบสถ วัดโพธิ์ทอง ซึ่งมีคณะเจ้าภาพใหญ่จากชลบุรี มาเป็นผู้เบิกหน้าดิน และวางศิลาฤกษ์ งานพิธีบวงสรวง ยกเสาเอก พระอุโบสถ โพธิ์ทอง ตำบลห้วยจิกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งคณะบวงสรวงก็มาจากชลบุรีเจ้าภาพใหญ่ คณะเจ้าภาพใหญ่จากชลบุรีเป็นผู้ สมทบทุนสร้าง พระอุโบสถครั้งนี้ โดยการนำของคุณประสงค์สุขศรีการ และครอบครัว และคณะครูศรีสากยะโศกศิษย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านร่วมกัน โดยการนำของท่านเจ้าภาพใหญ่คือคุณประสงค์ สุขศรีการนะครับ และครอบครัวและคณะครู และครูสิทธิ์ ศรีสักยโส จากชลบุรีนะครับ และกัลยาณมิตรทุกๆท่านมาร่วมกัน บวงสรวง ยกเสาเอกพระอุโบสถ วัดธาตุวัดโพธิ์ทองนะครับยกเสาเอกวัดโพธิ์ทอง ยกเสาเอกพระอุโบสถ วัด โพธิ์ทอง ตอนนี้เจ้าภาพใหญ่คือคุณประสงค์ ก็ได้จุด ธูปเทียนบูชา จุดธูป ฤกษ์ชัย อันนี้คุณประสงค์ เจ้าภาพใหญ่นะครับเนี่ย เป็นเจ้าภาพสร้าง พระอุโบสถในครั้งนี้ โดยจะใช้ทุนการสร้างก็ประมาณ10 ล้านนะครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมากครับ ต้องขอชมเชยครูผู้ฝึกซ้อมนะครับคือ อาจารย์จิรพรบุญขาวนะครับ ฝีมือการฝึกซ้อมของอาจารย์จิรพรบุญขาว โดยการนำของผู้อำนวยการผอ.สง่าอาจอินนะครับนี่ ทำได้สวยงามมาก การรำบวงสรวง ยกเสาเอก พระอุโบสถวัดโพธิ์ทองนะครับนี่ รำได้สวยงามมากครับ สวยมากส วยมาก เป็นพิธีการรำของท้องถิ่นอีสานใต้แล้วนะครับ การรำบายศรีสู่ขวัญต่างๆ การบวงสรวงก็จะ เพลงประเพณีอีสานใต้ก็จะเป็นเพลงเขมร ทำนองกันตรึม การรำบายศรีสู่ขวัญสวยๆแบบนี้ ก็โดยการนำของผอ.สง่าอาจอินนะครับนี่ สำหรับครูผู้ฝึกสอนก็เก่งมากนะครับ คือคุณครูจิรพรบุญขาวนี่ก็สอนได้ดีมากก็สวยงามมาก รำได้สวยงามจริงๆนะครับ